สวัสดีครับผม อันนี้เราก็อยู่กับรายการไทยรัฐนิวโชว์นะครับผม อยู่กับผมม่อนครับผม วันนี้เราก็ จะไปดูข่าว เราจะมาดูข่าวกันนะครับผม และ มาพบกับ พับกบข่าวแรกกันเลยครับ ข่าวแรก มีเด็กชายวัยอายุ 17 ปี ชื่อ แฝงนะครับ อันนี้เป็นนามสมมุตินะ อันนี้เป็นนามสมมุติ ชื่อว่า A นะครับผม เขานั้นได้ทำการข่มขืนหมูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ จากกล้องวงจรปิดกันเลยครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ จับได้นะครับผม เราก็จะมาฟังเสียงและคลิปเต็มกันเลยนะครับผม
เฮ้ย จุบ แม่ แม่ ไม่มีใครอยู่ เสร็จกูแน่ ใช่ไหม ไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม สวยงามจะดึมจะดึม จะดึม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  เอ๊ะสามตัวเลยเหรอแม่วันนี้เนี่ยวันที่ดีแล้วก็เป็นวันที่มันสุดๆไปเลย ไปเลยตัวแรก ตับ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  แม่เอ้ยอย่าดิ้นดิโอ้โห แม่แรกไปเลยไกลๆตัวแรกเสร็จแล้ว วันนี้จะ ตัวที่สอง เอ้ยโหอย่าปัดหน้าสีปัดหน้านี้สิ ตับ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  เอ้ยอยู่อย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะ
มึกโอ เด็กชายเอไม่น่าเลยนะครับผม อายุแค่ 17 ปีเท่านั้น และเรามาดูที่ข่าวต่อไปนะครับ ผมคือข่าวของเด็กชายเออีกแล้วครับ คือเนื่องจากเมื่อกี้ คือทางตำรวจได้ทำการอภัยโทษให้ จำเปลี่ยน ลดโทษนะครับ ให้ เหลือจำคุกเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น เขาก็เลยได้ออกมาครับ แล้วเขาก็มาก่อเหตุอีกแล้ว ซึ่งเหตุในครั้งนี้นั่นก็คือ การปล้นบ้านของตนเองนั่นเองครับผม คือเหตุการณ์มีประมาณนี้ครับว่า เด็กชาย A จะปล้นบ้านเด็กหญิง B ที่อยู่ตรงข้ามกัน แต่ บ้านของเด็ก B มีรูปทรงคล้ายๆกับบ้านของเด็กชาย A และเด็กชาย A ก็ทำการปล้นบ้านตัวเอง และทีนี้มารู้อีกทีว่าเป็นบ้านของ ตัวเอง ตอนจะเข้าบ้านครับผม ไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นภาพจากโดรนนะครับ ที่ได้ถ่ายไว้ได้นะครับ
อืม อ่า อืมบ้านหน้าปล้นดีไปเฮ้ ไปอ่ะน่าจะไม่มีคนแหละ เห็นเขาว่าออกไปเที่ยวต่างจังหวัด
ทางซ้ายเป็นบ้านของเด็กชาย A ส่วนทางขวาเป็นบ้านของเด็กหญิง
อืม
B นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้
เอ่ม หลังไหนดีเอ่ยหลังไหนดีบ้านเราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ไม่รู้อะมัวๆไปทางนี้นั่นไป เดิมจะเดิม จะเดิม
เด็กชาย A คราวนี้ใส่หน้า
กระลุกกระลักกระลุกกระลักจะดึบจะดึบ จุบเป็นไงเปิดประตูได้ทุกเท่เลย ไปได้เวลาแล้วล่ะ นี่ไงกระปุกออมสินมานี่ โอ้ยเงินเท่าไหร่เนี่ยดูแป๊บเยอะมากเลยโอ้โหสุดยอดและในกล่องนี้น่าจะมีของนะ ดูดิโอ้เงินเพียบเลยสุดยอดเก็บไม่หมดเลยเก็บไม่หมดเลย เก็บไม่หมดเลย เก็บมาเก็บมาเก็บมา นี่โอ้นั่นมันต้อง57เหรียญนี่เหรียญละเหรียญโอ้ยขายได้เยอะเลยเนี่ย เชิงเทียนเนาะไม่เอา ไม่เอาโอเคได้เวลาหนีแล้วล่ะ มองซ้ายมองขวา วิ่งไปตั้งตัวแล้วค่อยกลับบ้านกันก่อน เวลากลับบ้านแล้วล่ะ โอเคผ่านมาชั่วโมงแล้วกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวนะ บ้านกูหลังไหนวะลืม บังแล้วก็หลังนี้ บ้านเราก็ต้องหลังนี้สิ ไป ไขกุญแจ เฮ้ยทำไมไขไม่ออกวะ เดี๋ยวนะบ้านนี่แหละ บ้านของ เด็กหญิงบีเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่บ้านเราก็ฝั่งนั้นนะ เออ ก็ลึกเอ้ยทำไมเปิดง่ายจัง <laughs> อย่าบอกนะว่า เราจำได้ว่าเราเก็บของไว้ในกล่องจุ๊บนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โหปล้นบ้านตัวเองสุดยอดไปล่ะเอาของคืนแป๊บ วางกระปุกไว้ที่เดิมกระปุกหมูสุดน่ารัก
โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับผม ข่าวเมื่อกี้นะครับ ที่มี คนอะไรจะโง่ขนาดนี้ครับไอเด็กชายเอครับปล้นบ้านตัวเองได้ไง ดีนะไม่ติดคุกนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวต่อไปดีกว่าครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวของ เด็กชายเออีกแล้วเหรอ นะครับ ก็เป็นข่าวของเด็กชายเออีกแล้วนะครับผม ครั้งนี้เด็กชายเอก็ ติดคุกอีกแล้วนะครับ ด้วยคดีฆ่าคนตายครับผม เหตุการณ์มีอยู่ว่า แม่ของเด็กชายเอ นามสมมุตินะครับ นางสาวบีนะครับผม ได้ทำการแต่งชุดคอสเพลย์เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของลูก แต่ลูกนึกว่าเป็นโจร เลยเอามีดแทงแม่จนเสียชีวิตครับ เราไปดูศพและภาพเหตุการณ์กันดีกว่าครับ เอ้วันนี้มาเซอร์ไพรส์ลูกดีกว่า วันนี้วันเกิดลูกสินะ ต้องใส่หน้ากากใส่ชุดคอสเพลย์ไปด้วย ไหนนอนอยู่หรือเปล่าอุ้ย
ยำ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 ง่วงจังเลย
นอนอยู่นี่ว่า เออกล่องของขวัญ นอนอิ่มซะด้วย
ยำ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 วันนี้แม่มาหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ไหม
ฝันได้สุดยอดมากเลย
ไม่มาหรอก นอนละเมอซะด้วย ลูกลูกตื่นตื่นตื่น ตื่น ตื่น ลูกลูกแม่มีของขวัญมาให้ ลูก ลูก
เอาใครมาทำอะไรวะเฮ้ย
ลูก นั่นแหละ
ลูกเหี้ยอะไรล่ะมึง
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ไปให้ตาย
เอ้ยเดี๋ยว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 ฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อน
ตาย แม่ว่าเดี๋ยวแม่เมื่อกี้มึงไม่ใช่แม่กู เออตายสักทีโอ้ยวางแป๊บ เหนื่อยไปเออเหนื่อยก็เหนื่อยแม่งฟาดสลายทีเลย แม่งโจรขึ้นบ้าน ไหน แกเป็นใครเอ่ยไปบอกฉันทีถอดหมวกออกมาดูซิว่าแกเป็นใคร เฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าคุ้น หน้าคุ้นๆเว้ย เอาไงดีเดี๋ยว มองดูก็ไม่ใช่โจรผู้หญิงก็ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวบอกชัดๆแล้วมันแม่นี่หว่าแม่มาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหมานอนเล่นเลยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยกูฟันแม่ตายเลยแม่ แม่ จะจังรู้ไหม
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเขากันนะครับผมที่คุกนะครับผม เดี๋ยวตัดภาพไปที่คุกครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปที่คุกไปเยี่ยมคุณเอก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เขากันนะครับผม
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
เด็กชายเอนะครับผมที่ฆ่าแม่ตัวเองแล้วก็ไปข่มขืนหมูแล้วก็ปล้นบ้านตัวเองนะครับผม
ใครฆ่าแม่ กู ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
ล่าสุดตอนนี้เขาเป็นบ้าจนเสียสติไปแล้วครับผมเขาคิดว่าคนอื่นเป็นคนฆ่านะครับผม
ไม่จริง ไม่จริง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์เขากันฮัลโหลครับคุณ
ไม่จริง ใครอะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
แกใช่ไหมคนฆ่าแม่ฉันแกใช่ไหม
ไม่ครับผมไม่ได้ไปขอสัมภาษณ์ครับ
แก
ผมมาสัมภาษณ์
มาดิ
บอกว่ามาสัมภาษณ์งี้ไม่ไหวเลยตากล้องปิดประตูให้ด้วยตากล้องปิดประตูให้ด้วยไม่ไหวแล้ว
มาดิ มาดิ
ไม่ไหวนะเอาไง
อย่ามา
เอาไง
ฆ่าโอ๊ยฆ่าแม่ฉันยังจะมาฆ่าฉันอีกโอ๊ย ตาย
สุดท้ายกูก็ต้องมาติดคุกกับมึงใช่ไหมเนี่ย เพราะมึงเลย
อะไรพูดว่าอย่ามายุ่งกูมาฆ่าแม่กูยังจะมาฆ่ากูตามในคุกอีก
กูไม่อยากยุ่งกับมึงอีกแล้วคนบ้า